แมวสิบตัว
ไหนร้องใหม่ดิ ร้องใหม่ดิ
สิบตัวฉันเลี้ยงไป สิบตัวฉันเลี้ยงไป นับหนุ่มแมวสิบตัว ฉันเลี้ยงไป นับหนุ่มแมวสิบตัว หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกแปดสี่เก้า
โอ้ย
สิบ
อย่ารักแม่
ลองชูมือขึ้นแล้วหมุนดิ เต้นด้วย
ครับแขนคุณแต่ไหลกางแขนคุณแต่ลง ค่ะแขนคุณแต่ไหล
ร้องใหม่ ชูมือขึ้นแล้วหมุนดิ
ไปแล้ว กางแขนคุณแต่ลงทับแขนคุณแต่ไหล กางแขนคุณแต่ลง ทับ
เอาไปไหนลูก
แขนคุณแต่ไหล กางแขนคุณแต่ลง
มาทางนี้มาอยู่กับยาย ร้องเพลงตับตับดิ
ตับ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 
มองกล้องด้วย
นับแมวสิบตัวฉันเลี้ยงไปนับหนูแมวสิบ สิบตัว ฉันเลี้ยงไป นับหนูแมวสิบตัว
ชูมือขึ้นแล้วหมุน
หมุน
ชูมือขึ้นไปมา นับแขนขึ้นและลง ยกแขนขึ้นแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง
ลูกแมวสิบตัวฉันเลี้ยงไป
นี่ ทำหมุนหมุนก่อนสิ เร็ว
สิบตัว
อะไรสิบตัว
ไหนนับหนึ่งดิ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก แปด เจ็ด
แปด
แปดเก้าสิบ
สิบ อ่ะเก็บตก
ยิ้ม ยิ้มให้กล้อง
เก็บ
เก็บตก
ตกแล้ว
เก็บพูดดีๆก่อนเก็บตก
เก็บ เก็บ ตก
จบแล้วค่ะ
เดี๋ยว เก็บกบ
เก็บ
จบ
เมือง
ก็
เก็บ
เก็บตก
จบแล้วค่ะ
พูดเลยพูดพูดชัดๆเก็บตก
เก็บตก
จบแล้วค่ะ
จบ ค่ะ
นี่พูดให้มันชัดๆดิ
เก็บตกจบแล้วค่ะ
เออ
รูปหัวใจด้วย
เก็บตก
ยิ้มเรียกบิวดิ
เคบิว
ทำไร ทำไร เรียกถามมันดิ
มองดิ ทางนี้
เออเรียกบิวทำไร
บิวทำอะไร
ข้าวหอมล่ะ
ข้าวหอมล่ะ ข้าวหอมอยู่ไหน
ใครบอกให้ไป ใครบอกให้ไป
ให้บอกให้ไปฮะ
เดี๋ยวตบปาก
เดี๋ยวจะฟัง
เชี่ยนัดอยู่ไหน
เที่ยนัดอยู่ไหน
เอามาคุยดิ
เอาคุยดิ
ตายยัง
ตายยัง
ข้าวหอมล่ะ
ข้าวหอมล่ะ
ไปไม่บอกเดี๋ยวโดน
ไปไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวโดน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โดน see you again บ๊ายบาย
มาลุก
พายุ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
See you again
บ๊ายบายนี่
ยู
กล้องอยู่นี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย See you again tomorrow.
จุ๊บทำปากจุ๊บ จุ๊บนี่จุ๊บกล้อง
เออ เจ็บปาก
เล็บตัวเอง
มาจุ๊บกล้อง
จุ๊บกล้องก่อน นี่ตรงนี้ จุ๊บ
นิ้วก็ถ่าย